สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตสวนป่านะครับ ที่เคยลงไปนานแล้ว นี่นะครับ ป่า ปลูกป่า อันนี้ปลูกแบบทิ้งขว้างเลยนะครับ ไม่ได้ถางหญ้าถางอะไรเลย ตอนนี้ก็เกือบ 2 ปีแล้วนะครับ ต้นไม้ก็สูงท่วมหัวแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เราปลูกถี่ไปหน่อยเนาะ มันก็ไม่เป็นไร นี่นะครับ ต้นยางนา มีมดแดงด้วยครับ ต้นยางนา อันนี้ต้นน่าจะเป็นต้นมะค่าหรือ น่าจะมะค่านะครับ ต้นนี้ นี่ครับ ต้นยางนา ดูนะครับ ปลูกรอบๆ สวนนะครับ นี่เลย แนวนี้นะครับ จนถึงนู่นเลย ไอ้ต้นสีแดงๆ นั่นไปอีกนะครับ เป็นแนวเลย นี่ต้นยางนาท่วมหัวแล้วนะครับ สูงท่วมหัวแล้ว ต้นเล็กก็มี ต้นใหญ่ก็มีนะครับ มีต้นมะค่า มีต้นตะเคียนนะครับ นั่นต้นตะเคียน ต้นนี้เนาะ ต้นตะเคียน แล้วก็มีต้นมะฮอกกานีนะครับ ต้นสูงๆ นั่นเลยนะครับ ต้นมะฮอกกานีสูงแล้ว ต้นไม้ มีพวกไม้แดงนะครับ เดี๋ยวพาดูต้นตะเคียน โตเร็วมากนะครับ ต้นสักก็มี อันนี้ปลูกมั่วไปหมดเลยนะครับ นี่ต้นตะเคียน โตแล้ว ก็ปลูกทิ้งไว้นะครับ ไม่ได้ถางหญ้า ไม่ได้อะไรนะ ให้มันสู้กันเองแบบธรรมชาติ แต่ว่าผมมีอีกสวนหนึ่งที่ผมปลูกไว้ 3 ไร่ก็ไม่ได้ถางหญ้าเหมือนกัน ตอนนี้เพิ่งปลูกได้ไม่กี่เดือนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่นะครับ มีต้นขี้เหล็กก็มี อันนี้ก็เริ่มโตแล้ว เป็นแนวยาวไปนู่นเลยนะครับ ก็รกแบบนี้เลย ไม่ได้ถาง อันนี้เป็นหน้าแล้งเนาะ มันก็ตาย พวกหญ้า พวกต้นไม้อื่นๆ มันก็ตาย พวกนี้ก็จะโต รกมาก ปลูกเป็นแนวยาวนะครับ รอบๆ สวน สร้างป่าอ้อมสวนนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ รก ต้นไม้ ถึงนู่นเลยครับ ไกลๆ นู่น ปลูกไว้ อันนี้ก็ปล่อยไว้ให้วัวกินนะครับ ที่เปล่า ยังไม่ได้ปลูกหญ้า เดี๋ยวหน้าฝนก่อน ก็ส่วนพวกต้นปาล์มนี่ก็จะตัดทิ้ง อันนี้จะเป็นหญ้าหวานนะครับ หญ้าหวานประมาณไร่หนึ่งตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นต้นไม้ครับ ปลูก ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ เผื่อแบบใครอยากปลูก ไม่มีเวลาก็ดูจังหวะฝนดีๆนะครับ ปลูกถี่ๆไปเลย ปลูกช่วงฝนดีๆหน่อย มันก็จะรอดของมันเอง ก็ทิ้งไว้ ไม่ต้องไปถางนะครับ ถ้าถางมันตาย มันโดนแดดมันแห้งนะครับ หน้าแล้ง ตอนต้นไม้เล็กๆ เดี๋ยวจะพาคลิปต่อไปนะครับ จะพาไปดูสวนที่ผมปลูกไว้ 3 ไร่ ว่ามันเป็นยังไง ว่ารกขนาดไหนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ